สวัสดีครับ สวัสดีครับสายหมุนทุกท่าน พบเจอกันอีกเช่นเคยกับหมอเจี๊ยบสายหมุนนะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผม ราคา สามพัน ถึง หกพัน บาทครับ เชื่อหมอหมอเรียนมา ครับผม ฮะ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับผม ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้นะครับผมที่ผมประกาศรับซื้อ สามพัน ถึง หกพัน บาท หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ราคา หกพัน บาทก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับผม เป็นแผง เป็นแผงเหรียญพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆผมรับซื้อ หกพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญเปล่านะครับ เหรียญเปล่า มีเหรียญเดียวแบบนี้นะครับผม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ ผมรับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เชื่อหมอหมอเรียนมา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ